ดีเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายม่องอ่าพาพ่อใหญ่โรเจอร์ มาเข้าสวน สวนนี้เป็นสวนน้องสาวยายม่องนะจ๊ะ แล้วก็ต้นนี้ ที่เห็นอยู่นี่คือต้นบักป้างเปรี้ยวเด้อจ้ะพี่น้อง อ่าที่มาที่ไปของบักป้างเปรี้ยวต้นนี้เนาะ อ่าเมื่อสิบสองปีที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ยายม่องอ่าไปที่ศรีสาโศกเนาะเขาสิมีขายต้นผลไม้หลายหลาย ยายม่องก็เห็นเขาขายอ่ะต้นละบาทสองบาทเนาะ ต้นนี้ที่เห็นเนี่ย เมืองใบมันติละพี่น้อง ยายม่องก็ถามเขาว่า ต้นอีหยังนี่เขาว่าต้นบักม่วงจ้ะ ยายม่องก็คิดว่ายายม่องปลูกบักม่วงบักคักๆเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย ปลูกไปปลูกมาบัดนี้เมื่อสิบปีที่แล้วเนาะเมื่อเขาอายุสิบปีเนาะจ้ะพี่น้อง เขามีหมากเต็มดกกว่านี้เลยจ้ะพี่น้อง เขามีหมากเต็มเลยอ้าวยายม่องก็ว่าอ้าวยายม่องคิดว่ายายม่องปลูกบักม่วงบักคักๆกลายเป็นบักป้างเปรี้ยวเสยเห็นหน่วยจังสีเปรี้ยวเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าแม่นเฮาบ่อยากกินเปรี้ยวเฮาปล่อยให้เขาสุกเหลืองแห้งๆเฮามาปอกกินแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ปีนั้นเป็นปีที่พ่อใหญ่โรเจอร์ เขามาประเทศไทยวันที่สิบเก้ามีนาพอดีจ้ะพี่น้อง อันนั้นอ่าเฮาก็กักโตสิบสี่มื้อเนาะ นั่นล่ะ พ่อใหญ่โรเจอร์ได้กินตัวนี้ล่ะจ้ะพี่น้องมันเพิ่นก็ว่าอู้ยจะแม่นแซ่บเนาะเพิ่นว่าจะแม่นแซ่บจะแม่นหวานที่แซ่บที่หวานเพราะว่า บ่แม่นเด็ดช่วงนี้ได้จ้ะ ให้เขาสีส้มแห้งๆส้มอีหลีอีหลอส้มแบบเหลือง ส้มอีหลีจ้ะพี่น้อง อันนี้คือถ้าเด็ดไปตอนนี้คือเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองสิพาไปเมืองอีกมุมหนึ่ง นี่ล่ะ ปลูกบักม่วง ปลูกบักม่วงกลายเป็นบัก ป้างเปรี้ยวเสยจ้ะพี่น้อง ยังเก็บบ่ทันได้ถ้าถ้าเก็บนี่ เปรี้ยวกินบ่ได้ มดแดงมาจองทุกงาทุกกิ่งทุกงาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมองสิพาไปเมืองอีกโซนหนึ่งเลยจ้ะ โซนนี้จ้ะพี่น้อง ว่าบ่ดกกะพอได้กินอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมองสิมาเก็บตอนเขาสุกแห้งๆแต่มื้อนี้คือเก็บแบบมะยงชิดไปกินก่อนจ้ะพี่น้อง มีข้างในก็มีจ้ะพี่น้อง มึงมึงมึงยายมองสิพามึง จ้ะ พี่น้อง ปุ่นข้างในเต็มเลยจ้ะ ข้างในเต็มเลย เทิงนี่อีก ไงโรเจอร์เราได้บักมะยงชิด หวานแล้วเราไปแล้วจ้ะพี่น้อง เราบ่ถ่ายยังมองเลย <laughs> หมดแดง <laughs> หมดแดงคืนเหล้า <laughs> ยังจ้ะพี่น้อง แล้วก็ต้นนี้ยายมองเอามาปลูกขุดจอกๆคือกันจ้ะพี่น้อง ขุดจอกๆไต่ห่มต้นบักมะฮอกกานีอีกต่างหาก ไต่ห่มต้นบักเมาอีกต่างหากจ้ะพี่น้องบัก บัก บักมะปรางเปรี้ยวที่คิดว่าเป็นบักม่วงนี่ ยายมองปลูกตั้งสามต้นเลยจ้ะพี่น้องบ่ได้ปลูกต้นเดียวเลยซื้อเพราะว่าเขาขายต้นละบาทสองบาทเนาะยายมองว่าโอ้ นี่ได้จ้ะพี่น้องต้นห่มบักมะฮอกกานีจ้ะ มันก็เลยบ่ใหญ่ไปไสมาไสจ้ะเพราะว่าปลูกใต้ห่มบักมะฮอกกานีจ้ะพี่น้อง เมือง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  ห่มบักมะฮอกกานีบักมะข่าโมงเนาะจ้ะ ใต้ห่มอันนี้โดยเฉพาะเลยบ่ไปไสมาไสเลยจ้ะต้นนี้ ก็ถือว่าเขาปลูกโดยเมล็ดน่ะเขาสิมีรากแก้วสมบูรณ์เนาะ ปลูกบักม่วงกลายเป็นบักปางเปรี้ยวเสยจ้ะพี่น้อง โอ้ยมองกะเงิดกะงอ ว่าเจ้าของปลูกต้นบักม่วงบักคักๆกลายเป็นบักปางเสย มดแดงจ้องจ้ะพี่น้องมึงมึงมึง หัวใดกับมดแดงจ้องจ้ะพี่น้อง เก็บบ่ทันนะ เก็บบ่ทันแม่งจ้ะเจาะ พ่อใหญ่โรเจอร์ปิดไงเอ้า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 สิตกคลองบ่นี่สิตกคลองบ่นี่พ่อใหญ่โรเจอร์ เก็บบักมะยงชิดจ้ะพี่น้อง มาจอบบักป้างเปรี้ยวแต่ว่ามา พอบักมะยงชิดเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง อู้ นี่โรเจอร์ you see this tree sour เปรี้ยวถึงขนาดว่า อ่า ant don't like sour too Roger you know ant like อ่า sweet mango plum so sweet like you and me Roger about two อ๋อโอเค ในเมื่อละจ้ะพี่น้อง ได้บักมะยงชิดแล้วก็สิเมื่อ